กด Enter ฟึบ เฮ้ย เซฟได้ว่ะทุกคน ถ้าหลายคนเคยเล่นนะครับ ถ้าโหลดตัวไม่แท้มาน่ะ มันจะไม่ให้เซฟเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเซฟกัน นี่ กดไปที่โหลด นี่เลยครับ เซฟได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการโหลดเกม GTA IV แบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ ก็ไถ่บาปกันหน่อยแล้วกันนะครับ ราคาแค่ 379 บาทเท่านั้นนะครับ และเราสามารถที่จะเอาเกมตัวนี้ไปเล่นบน Steam ได้เลยนะครับ นี่หลายคนอาจจะมีปัญหานะครับว่าหาซื้อเกม GTA ภาค 4 ไม่ได้จาก Steam นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเล่นเกม GTA IV บน Steam นั่นเองครับ ก็คือเขาจะห้ามเราซื้อเกมเนาะผ่าน Steam นะครับ ก็คือโดนแบนในประเทศเรานะครับ แต่ว่าเขาแบนไม่ให้ซื้อ แต่ว่าเขาไม่ได้แบนไม่ให้เล่นนั่นเองครับ ก็คือเราแค่มี key ของ Steam เนี่ยไปซื้อมาจากเว็บนอกนะครับ แล้วก็นำมาใส่ใน Steam ของเราได้นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับ และคลิปนี้มีมูลค่า 379.59 สตางค์นะครับทำงานทั้งวันเลยนะครับ กว่าจะได้ตังค์มาซื้อเกมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับ และช่อง JOETHz นะครับ โฆษณานิดนึงนะครับ นี่เลย ผมก็ทำเนื้อเรื่องของเกม GTA IV ภาค 4 ออกมาอยู่นะครับ
สวัสดีครับผมโจ
ตอนนี้ก็ได้ 10 ตอนแล้วนะครับ และก็กำลังทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเล่นจบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เล่นมาประมาณสักครึ่งเรื่องแล้วแหละนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ที่ช่อง JOETHz เนาะและวิธีซื้อก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือล็อกอินก่อนเลยนะครับนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนั่นแหละนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่เว็บ CD Key เนาะและให้เราล็อกอินนะล็อกอินได้หลายแบบนะครับ ก็เลือกเอาเลยนะ แต่ผมแนะนำล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ ง่ายที่สุดนะพอเรากดไปแล้วนะครับ ก็กดอนุญาตไปนะครับ เราก็จะได้ ID มานะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ไปตั้งค่าอะไรต่างๆของเราเนาะหรือว่าไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็คือได้แล้วแหละนะครับ และขั้นตอนต่อไปครับให้เรากดไปที่ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมเลยนะครับ GTA IV แบบนี้เลยนี่มันก็จะขึ้นมา 3 อันแบบนี้นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ให้เราสังเกตดูตรงนี้นะนี่ดูตรงนี้นะครับก็คือ CD key หรือว่ารหัสที่เราซื้อไปนะมันจะต้องตรงกับ Steam ด้วยนะครับ ถ้าเราซื้อตัวนี้นะเป็นรูป Rockstar นะครับ มันก็คือจะเอาไปเล่นในโปรแกรม Launcher ของ Rockstar นะครับ ถ้าเราจะซื้อไปเล่นบน Steam แล้วก็ซื้อตัวนี้ไปนะครับ นี่เป็นรูป Steam เนาะหรือว่าตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ตัวที่เราจะซื้อนะครับ มันมี 3 ภาคเลยนะครับ ราคา 379 นะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อตัวนี้นะครับ มีแค่ภาคหลักภาคเดียวนะครับ ราคา 480 เลยนะครับ ถ้า จะเอาให้คุ้มนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าได้ทั้ง 3 ภาคเลยเนาะนี่เลยราคานี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เป็น Steam นะครับสำคัญมากๆเลย และขั้นตอนต่อไปแล้วก็หยิบใส่ตะกร้าเลยนะครับ นี่หยิบมันโยนใส่เลยพอเรากดไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ นี่เลยครับนี่379 บาทนะ แล้วเราก็กดไปที่วิวตรงนี้เลยนะ นี่กดไปที่วิวนะครับ เพื่อที่จะไปจ่ายตังค์นั่นเองครับสำหรับการจ่ายตังค์นี่ง่ายมากๆนะครับ มันก็จะมีการจ่ายตังค์ผ่านบัตรเครดิตพวกวีซ่าพวกนี้เนาะแต่ว่าปัญหาของเรานะครับ ก็คือไอ้ PayPal ของเราเนาะตอนนี้มันมีปัญหานะผมก็แนะนำให้เราจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ ก็คือเลือกไปที่ด้านบนตรงนี้นะ นี่เลยไอ้ตัวเขียวๆเนาะ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะถามหาที่อยู่ของเรานะครับ เราก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับให้เราเลื่อนลงมานิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อหลักของเรานะครับ มันก็จะตั้งให้หมดนะแล้วก็เลือกเป็นประเทศไทยตรงนี้นะครับ อันแรกนะ ผมแนะนำให้เราใส่เป็น 1 2 3 นะครับ อันนี้เขาไม่ซีเรียสนะครับ เราก็ใส่เป็น Bangkok ไปนะครับนี่แหละ ถ้าผมซื้อเกมจากนอกนะ ผมก็จะใส่ประมาณนี้เลยนะ อะไรก็ Bangkok ไปหมดเลยนะครับ นี่ Bangkok Bangkok อันนี้ก็ใส่ไปมั่วนะครับ เป็นเหมือนรหัสไปรษณีย์นะครับ ส่วนเบอร์โทรนี้แนะนำให้ใส่ของจริงไปนะครับ เพราะว่าเรามีตัวตนอยู่จริงเนาะ นี่เราจะมาเสียตังค์เขานะครับ ใส่เบอร์จริงเข้าไปเลยนะครับ ถ้ามันเป็นถูกทุกข้อตรงนี้ก็คือผ่านแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราพิมพ์ไม่หมดมันก็จะมาใส่ตรงนี้นั่นเองเนาะ ก็จะเป็นเหมือนที่อยู่ที่มันยาวๆเนาะโอเค แล้วก็กด confirm address ไปได้เลยเรากดไปแล้วนะครับ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งพอเราใส่ที่อยู่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเพิ่ม method ได้นะครับ หรือว่าเพิ่มบัตรเครดิตได้เนาะ ถ้าใครมี PayPal นี่สะดวกเลยนะครับ ใส่แค่อีเมล มันก็จะหักตังค์อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมแนะนำให้เราใส่เป็นบัตรเครดิตแล้วกันนะครับ ก็สามารถใช้ vCard ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีเนาะ vCard ที่อยู่ใน True Money Wallet นะตัวนั้นแหละนะครับ แล้วก็นำมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ และขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็ใส่เลขบัตร vCard ของเราเข้าไปนะครับ เราใส่รหัสตรงนี้แล้วใช่ปะตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ มันจะถามหา วันหมดอายุของเรานั่นเองครับ แล้วก็ใส่ไปนะนี่วันหมดอายุนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเลข CVV นะครับ มันก็จะเป็นรหัสด้านล่างนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันดูจากตรงไหนเนาะถ้าใครใส่ผ่าน vCard นี่สะดวกดีเนาะและหลังจากที่เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ นี่เลื่อนลงมาล่างสุดแล้วก็กดจ่ายตังค์ไปเลยครับแหม300ของเราไปซะแล้ว <laughs> ก็รอมันชำระตังค์นิดนึงนะครับ น่าจะแป๊บเดียว อันนี้ก็คือใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว และในมือถือของเรานะครับ มันก็จะมีข้อความว่าเราได้หักตังค์คุณไปแล้ว 392 บาทนั่นเองครับง่ายๆเนาะและ key ที่เราได้มานะครับมันก็จะถูกส่งไปที่อีเมลนั่นเองครับนี่เลยมันบอกว่าออเดอร์ถูกส่งไปที่อีเมลเราจะรู้ได้ยังไงใช่ป่ะว่าเป็นอีเมลไหนนะครับมันก็คืออีเมลที่เราล็อกอินนั่นแหละนะครับถ้าเราล็อกอินผ่าน Facebook มันก็จะส่งไปที่อีเมลของ Facebook นั่นเองครับอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ไปตรวจสอบที่อีเมลของเรานะโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาสู่อีเมลแล้วนะครับอีเมลก็อาจจะเป็น Gmail เนาะแต่ว่าตอนนี้ผมใช้เป็น Hotmail นะหรือว่า Outlook นั่นเองนะครับนี่มันก็จะเหมือนกันนั่นแหละนะครับแล้วก็สังเกตหาเมลที่มีชื่อว่า CD Key Sale ตัวนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยพอเรากดเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมีคำขอบคุณนะครับว่าเราได้เสียตังค์ให้เขาแล้วนะครับและทีนี้เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วนะครับมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะให้เรากดเข้าไปเลยพอเรากดมาที่หน้านี้แล้วนะครับให้เรากดไปที่ get code ตรงนี้แหละนะครับนี่เรากดเข้าไปนะและมันก็จะมีโค้ดขึ้นมานี่ผมปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะมีคนเอาไปใช้ <laughs> นี่ copy ไปนะเนี่ย copy โค้ดตรงนี้แหละนะครับไปและให้เราเปิด Steam ขึ้นมานะครับแล้วก็กดไปที่เกมตรงนี้หรืออันที่4นะแล้วก็เลือกไปที่เปิดใช้ผลิตภัณฑ์บน Steam นี่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะครับปิดตรงนี้ไว้ก่อนเกม VR นะถ้าใครอยากเล่นนะครับ <laughs> เกมฟรีด้วยนะเกมนี้นะ ภาพอลังการงานสร้างมากแล้วเราก็ใส่หมายเลขผลิตภัณฑ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเสร็จสิ้นเฮ้มาแล้วกดติดตั้งไปโอ้โหขนาดเท่าไหร่เนี่ยพื้นที่ในดิสที่ต้องใช้โอ้22 กิกเองว่ะ ก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> นี่เลยอันนี้ได้แล้วล่ะนะนี่ก็รอมันติดตั้งไปนะครับนี่เสร็จสิ้นทีนี้มันก็จะกำลังดาวน์โหลดอยู่นั่นเองครับนี่ได้แล้วครับอันนี้บอกได้เลยว่าง่ายแสนง่ายนะครับนี่เลยเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะรอจนกว่ามันจะเปิดเล่นได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะและตอนนี้เราก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่โหลดเสร็จมันก็จะขึ้นว่าเล่นเขียวๆแบบนี้แหละนะครับนี่สีสวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการเล่นเลยแล้วกันนะครับว่าเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับซื้อมา300เล่นไม่ได้นี่ทำไงเนี่ย <laughs> ตอนที่เราจะเล่นเกมนะผมรู้สึกว่ามันจะต้องผ่านโปรแกรม Launcher ของ Rockstar ทุกครั้งเลยนะครับนี่แหละมันก็จะขึ้นโหลดแบบนี้แหละนะโอเคครับน่าจะเล่นได้แล้วแหละนะครับตอนนี้ผมแคปหน้าจออยู่นะครับหน้าจอมันอาจจะไม่ตรงนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรแหละนะเราก็แค่เปิดให้รู้นะครับว่ามันเล่นได้จริงนะครับนี่ตอนนี้เปิดเต็มจออยู่นะครับแหมผมลืมเซตหน้าจอนะแต่ไม่เป็นไรแหละนะตอนนี้เปิดเข้ามาแล้วนะครับ นี่เอานี่ไงเล่นได้แล้วนะครับนี่สำหรับตัวเกมนะครับมันจะเลือกได้นะก็คืออันนี้เป็นภาคหลักของพี่นิโก้นะก็กดเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครจะเล่นภาคเสริมตรงนี้นะครับเราก็กดมาตรงนี้นะมันก็จะให้เลือกอีกนะครับก็เลือกได้นะครับถ้าเราจะเล่นตรงนี้ก็กด play ตรงนี้เลยและมันก็จะให้เรากด new game ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะแล้วก็เข้าสู่เกมมันเองครับ ง่ายๆเนาะไอ้คนนี้นะมีชื่อว่าโรมันนะครับเนี่ยเจ้าของอู่แท็กซี่นะครับ ที่เป็นเพื่อนของนิโก้นั่นเองครับ
He's just up the road. I'll let you know when we're there.
นี่เลยครับเล่นได้จริงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นฉากแรกนะหรือว่า quest แรกนะครับ ที่เราจะต้องพาโรมันไปส่งเนาะนี่เพราะว่าโรมันมันเมานั่นเองนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เล่นได้จริงแหละนะครับ นี่เลยเล่นให้ดูอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับก็ฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม และก่อนไปนะครับ เดี๋ยวผมเสริมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ หลายคนนะที่อาจจะกังวลนะครับว่าตัวเกมมันอาจจะเซฟไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าตัวเกมที่เราซื้อแบบถูกลิขสิทธิ์นะมันจะเซฟได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน มันจะเซฟได้หรือเปล่า อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของภาค 4 นะครับ ตอนนี้ผมยังเดินไม่ได้นะครับ ตัวเกมมันแนะนำอยู่นะครับนี่แนะนำนานซะเหลือเกินวัยรุ่นรอนาน <laughs> นี่เลยได้แล้วเดี๋ยวเราลองมาเซฟดูนะครับ ว่าจะเซฟได้หรือเปล่า กดเซฟตัวไหนเนี่ยนี่ถ้าเล่นจอยนะ กดสามเหลี่ยมนะ นี่เลย นี่มันนอนลงไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าเซฟได้ไหม นี่เฮ้มาดูกันมาดูกันฟึบ กดตรงไหนเนี่ย กด enter ฟึบ เฮ้ยเซฟได้ว่ะทุกคน ถ้าหลายคนเคยเล่นนะครับ ถ้าโหลดตัวไม่แท้มาน่ะ มันจะไม่ให้เซฟเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเซฟกัน นี่ กดไปที่โหลด นี่เลยครับเซฟได้ด้วยนะครับ ตัวแท้เซฟได้นะครับ ไม่ต้องปวดหัวกับการเซฟอีกต่อไปนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม